หลังจากเราใส่คำไปมันจะบอกระดับความถี่ของคำนั้นการค้นหาที่มีคำนี้ร่วมรวมคำใกล้เคียงและภูมิภาคที่ค้นหา อ่ะลองหิวมันก็จะประมาณเนี้ยแบบที่บอกไปอ่ะภูมิภาคใช่ป่ะแบบใครภูมิภาคไหนค้นหาเยอะค้นหาที่เกี่ยวข้องหัวข้อที่เกี่ยวข้องคนหิวเกมก็หายอ่าเกมแล้วกระเพาะอักเสบ
ไอ้เหี้ยฮังเกอร์หัวฟอกเสพแล้ว
อืมหิวข้าวภาษาจีนหิวภาษาจีนพูดว่าอะไรครับ
จำไม่ได้แล้ว
หิวข้อง
รอรออยู่ระหว่างพี่แมทพูดความจริงกับจอร์จแม่งเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะได้ทั้งคู่เลยเมื่อกี้โอ้โห
คุณอะไรที่ว่าหิวข้าวเป็นอันดับสอง
นครพนมหิวข้าว
นครพนมหิวเยอะที่สุด
ช่วงที่ผ่านมาคนนครพนมหิวข้าวมีใครเสนอไอเดียได้หมด
ที่อยากหาคำว่ากระท่อม
โอ้โหคน search เยอะเยอะอยู่นะ
<laughs> สมุทรสงคราม
ในช่วงเวลาไหนสมุทรสงคราม search เยอะมากอืม
โอ้โหไอ้เหี้ยกระท่อมใกล้ฉันนะ
พื้นที่ปลูกสวนเขาเยอะไงแบบสวนมะพร้าวสวนตาลอะไรเงี้ย
อ่า
วิเธอเลิกนำท่อมพันทิพย์ น้ำกระท่อมใกล้ฉัน
ที่อยากจะแหมมากไอไอหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งเนี่ยอืม
อืม
กระท่อมอินทาอินทาร้องเพลงกระท่อมด้วยวะ
มาเกมนี้
ฉันก็รู้ว่าจะเลิกยังไง
ฉันก็รู้
น้องอินคาด้วย บะหมี่บะระหว่างบะหมี่โหน่งกับบะหมี่จอมพลังจะเจออะไร
นครนายก
นครนายกกูรู้แหละ
อืมไอ้เหี้ยนครนายก
นครนายกกูรู้แหละ
search มากเขาตามหาอยู่
เขตหมาหายอะ
คิดว่าบะหมี่เกี๊ยวเส้นบะหมี่บะหมี่ใกล้ฉันบะหมี่ขายปกติปกติมากเลยว่ะสมมติห้าปีที่ผ่านมาเก้าสิบวันแล้วกันไอ้นครนายก top chart ตลอดตลอดกาลเลยว่ะ
ของเขาดีจริงๆอะ
เออ search หิวกูจะเจอวะในช่วงเก้าสิบวันกูจะเจอสิ่งที่กูเคยเจอไหมหิวเมื่อไหร่จะแวะมาอุ้ยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อาร์ โอ วี
อ้าว
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาขายข้าวแล้วเหรอละเกมเนี้ยคือยังไงวะแบบมีมีบริการแบบตังห้าพันปุ๊บออกของออกออกแก๊ป
ออกบะหมี่
ได้ เออ ได้บะหมี่มากินจริงๆเลย
เออพี่จะตายก่อนนะพี่กลับบ้านมาหนึ่งออกบะหมี่แป๊บนึง
ไม่เพิ่ม status แต่เพิ่มความอิ่ม
ปากกาลดน้ำหนักคืออะไรวะ มึงรักคุกกี้ปีศาจกูอยากดูเลยอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะอาการหิวบ่อยหิวตอนดึกหิวหีนี่กูเจอแล้ว ไอ้เกียร์ตบชาสิบหกโอ้โห
มึงหิวมากกว่าแสงอีกอะ
หิวแสงยังน้อยกว่าหิวหี
กู
คณะ วี เค กูรู้เลย search อะไรกันไหนเฮีย
เออมีมีร้านขายคะน้าเลยใน วี เค อ่ะ
แหม วี เค เขาไม่คงไปหาร้านคณะกันหรอกใน วี เค เนี่ย
โว้โห
ม้า
กินแล้ว
มึงไม่พ้นเรื่องประมาณนี้นะ
ยังไม่ move on เป็นเรื่องปกติเลยโอ้โหมา search เยอะเฉลี่ยโดยปกตินะ
แล้วแล้วดูเขตเนี่ยภาคเหนือมาก่อนเลยแพร่ลำปางลำพูนไอ้ภาคเหนือก่อนเลย
ไอ้จอร์ดคุม ไอ้จอร์ดคุมหมดเลย
เฮ้ยมันตีมังกร
บัญชีมา โอมามุสเมะ
ไอ้กูว่าแล้วมันต้องมีอุมามุสเมะ
ม้าคลายเครียด
อ๋อเล่นอุมามุสเมะไงใครเครียดเออดูสาวๆวิ่งแล้วเพลินใจ
โอ้กูกำลังแบบเลี้ยงม้าแล้วโอ้ ยลูกม้าม้า
ไอ้
จอจะทำอะไรอย่างนั้นนะ
หมาย หมายถึงทำม้าใช่ไหม?
โอเค ไป ไปกันต่อดีกว่า
เอาเดี๋ยวเรียกคุณสายมานะกูเรียกคุณสายมา
เออ
เรียกคุณสายมา
เออ เผลอใส่บอก ไปทำม้าด้วยกันอะไรเนี่ย เออ
ไหนครับไหนครับจอคิดถึงอะไรเงี้ย
คุณนายบอกเรื่องของแม่ง
เฮ้ย แต่ที่แน่ ๆนะ
อ่ะ
รักคุณไนท์
กูจะตัดออก
อ้าย
มานินมังกร ปลาปลามาได้ยังไงวะ
ปลาม้าไง
ออกปลาม้ามังปลาเฉยๆด้วยคนกับม้านี่หมายถึงอะไรคนกับม้า
เออ เออ เป็นคนขี่ม้า คนเลี้ยงม้า ปกติ
ในคนกับหมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้กำลังดังนะเต้น
ไม่มีอะไรมากมั้งแม่ห้องสอนเต้นเยอะเว้ยหัวใจเต้น
เต้น
กลางเต้นเออ
โอ้ยเหี้ย
หัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นปกติ
หัวใจเต้นปกตินี่เขายังไงวะ search Google ทำไงดี หัวใจผมเต้นปกติ
เขาอยากรู้ว่าหัวใจเต้นปกติความถี่เท่าไหร่
อ๋อ โอเค โอเค
เออพอ search ไม่เจอหัวใจเต้นเร็วเลยเป็นลำดับที่สิบเอ็ดเลยเออกับดักดิเดี๋ยวกันนะโอ้โห search กับดักเยอะมากเดือนเดือนตุลานี่คืออะไร
โอ้ สิงห์บุรีด้วยนะ
สิงห์บุรีชอบกับดักมาก
ว่ากับดักจับลิงอะเนี่ย กับดักในเงาแค้น โอ้โห แค้น แค้นลิงขนาดนั้นเลยวะ
โอ้ยมึงสี่ระดับเลยมึงห้าระดับเลยนะ
เอามา เอา
มันเข้าไปวอร์ดในป่า
อ่ะเอาอะไรเอาเอาเอาดอเมื่อกี้กูเห็นแบบแบบคนเอาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเวลานะจอร์จเห็นไหมคนเอาอ่างทองชอบเอามาก
โอ้ <laughs>
เรามานครสวรรค์เอาเพลงเฮ้ยจอร์จเออเราคิดมากไปเอาป้านี่คืออะไรวะ กูว่าเอาน่าสนใจว่ะกูเพิ่มคำมาเอาอะไรดีวะ
เอาหมา
โอ้โห
อืม
เอาหมาไปเลี้ยง
เอาหมามาเลี้ยง
อ๋อมันไม่ใช่ outdoor มันคือ look
อืม
com outlook com
อ๋อเอาลุกอ๋อ
เออเออ
ของ Microsoft เลย
เออ
ใจไม่สร้างสรรค์
เอาของไหมเออกว้างดีของ
เออม้า อะไร
ไม่เว้นกันเลยนะ
เอาไปดิ
ใครเอาเนยแข็งของฉันไปนี่คืออะไรหนังสือ
<laughs> ผัวกูโดนขโมยไปสองครั้งนี่คืออะไรไม่แจ้งความวะ
ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจสองพันหกแปด
เอ้ยเนี่ยหมาหมาแมวแมวเนี่ยเอาสักหน่อยแล้วกันแมวรักแมวมากๆ ดอท คอม ด้วยนะอาหารแมวแมวปีศาจ top เป็นอันดับสองนะ แมวปีศาจ top เป็นอันดับสองนะแสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเดียวกันนะครับคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะถ้าเออถ้า search ฝันเห็นแมวไปจะเจออะไรปะเห็นแมวคอเคลียร์บ่งบอกถึงการโหยหาความรักความอุ่น
มีคอควายมากูเสียวแบบ
ได้รับคำแนะนำที่ดี
แซดค่อย ๆ พูดนะ
มันก็พูดปกติของมันนั่นแหละ แต่หัวพี่มันรันไวเฉย
จอร์จจะว่ากูสิจอร์จเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะจอร์จก็ไม่พูดกับเพื่อน
เออ เงียบ
เออทำไมจอไม่คุยกับเพื่อนไหม
เงียบ
เงียนโอเค
จอร์จเงียบ
<laughs>
หมานี่กูจะเจอ search ข้างๆบะหมี่ไหมไอ้เจี๊ยบยาเบื่อหนูว่าหมาเลยเหรอเครื่องตดหมานี่คืออะไรวะ เครื่องตดหมานี่คืออะไรอ่ะ หมู
เป็นญาติกันแน่เลยเนี่ย
หมู ทำไมทำไมหมูคางแหลมว่าหมูศัลยกรรม
<laughs>
ไก่กา
กู search น้อยมากเลยด้วย search เยอะสุดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดกันยานะฮะเกิดอะไรขึ้นครับไก่กา
มีไก่ไปจิกกาตายไหม
เจอใหม่ดาวิกา
search ไก่กากูเจอหมูกับหมา
หมูหมาหมีไก่
หมูหมากาไก่ไง
กี้ลอง search พระเจ้าดิ วี เค เทพเจ้าสายฟ้า
<laughs>
ไอ้
Fuck
อะไรวะทอควงค้อนเหรอ
โอ้เออ ราชันเงานักฆ่าระดับพระเจ้าอะไรอ่ะซีรีส์เหรอ
อ๋อหมอ
ช่างแอร์
หมอ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวหมอเสร็จแล้วช่างแอร์หมอ
เออ
หมอนวด
นวด เออหมอนวดเนอะ
นวดนะ
<laughs> เออ
หมอปกติคน search น้อยด้วยนะหมอต้องหมอนวดคลินิก
เออ
อืม
หมอสงสัยเขาเข้าไปเจอคลินิกหมามั้งว่ากัน
<laughs>
รัก
หมอตาหมอฟันหมอนวดไทยหมอเด็กหมอเด็กเหรอ
อืม
อ๋อหมอเด็กไงรักษาเด็ก
ยังหัวข้อที่เกี่ยวข้องสงคราม
สงครามหมอลำ
<laughs>
เอามาลอง
เอ้ยมันชื่อหนังเหรอวะสงครามหมอลำย้อนหลัง
อะไรวะ
นั่นไงวันสามสิบเอ็ดเนี่ย
ใช่เลย
ช่องวันเนี่ยเออสงครามหมอลำ
<laughs>
คลิปหมอนวดนี่คืออะไรอ่ะ
เอาไว้เป็นที่ศึกษาว่าแบบเอ้ยเขานวดกันยังไงนะแผนไทยอะไรอย่างเงี้ย
เขากดเออ กดจุดตรงไหนวะ
เออ
เออ
ใช
โอ้
search
่ ๆ ๆ
โห
ไปเจอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่ะเห็น
เมื่อกี้พูดพี่พูดแทรกจอนะพี่แมทครับ
เฮ้ยพี่พี่ขอโทษพี่นึกว่าแซดไอ้ไม่พี่นึกว่าจอร์จหายใจอยู่แบบเสียงเอ๊ะเอ๊ะ
<chuckles>
<laughs> พี่ก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจอร์จต้องการจะพูดอะไร
อ่ะ
อะเอ้ยพี่แมทอะเอ้ย
ช่างแอร์จอจอ search ช่างแอร์นั่นอันนี้ของผมนะหนองบัวลำพูแม่ง search เยอะมากเลย
บัวลำพู
ช่างแอร์ในตำนาน
อ๋อเพลงอะเพลงเออ
เพลงเพลงเพลง
หนังช่างแอร์
อ๋อหนังเงินล้านเหรอพระเอกพูดไม่เล็ก อ่ะแบบเผื่อคนไม่รู้แล้วกันหนังช่างแอร์มันเป็น porn เรื่องหนึ่งในอดีตเนาะโกนดิ กูอยากรู้มันจะมีโกนตรงนั้นโอ้ยเชี่ยโอ้ย
โอ้โหก็เลยแต่ไข่กุมมิ่ง
โอ้พี่แมทครับพี่แมทครับ
ครับ
แต่ก่อนก่อนที่ผมจะรู้จักเครื่องเล็มขนนะครับผมลำบากมากเลย
ตัดไข่มาก่อน
เอออะไรวะงอกเหรอ
ใช้ฟันใช่ไหม
กูเอื้อมถึงเหรอ
ก้มก้มลงไปเล็ม
<laughs> ใช้ฟัน
โอ้โหไม่ไม่แต่ถ้าเกิดสนใจเครื่องเล็มขนน้องเนี่ยแนะนำไข่กูมิ่งเครื่องเล็มขนน้องไข่ปลอดภัยหายห่วงด้วยนวัตกรรม SafeTech ใบมีดเซรามิกไม่เกิดสนิมเครื่องตัดเสร็จไม่เป็นตอไม่เกิดปัญหาขนคุดเครื่องใช้ได้หลายส่วนของร่างกายนะครับเพียงส่วนไหนย่นๆก็ดึงให้ตึงหน่อยเพราะยังเป็นของมีคมอยู่ทั้งตัวเครื่องกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันหนึ่งปีเต็มตัดเสร็จและทำความสะอาดต่อด้วยไข่ cleanser นะครับผลิตภัณฑ์ cleanser ล้างน้องไข่เห็นขวดอย่างนี้นี่ไม่ใช่โลชั่นนะต้องล้างเฉพาะจุดนะค่ากรดค่าด่างเหมาะสมกับผิวหนังบริเวณน้องไข่โดยเฉพาะลดกลิ่นลดแบคทีเรียผ่านการรับรองโดยแพทย์ผิวหนังไม่เหนียวไม่เหนอะหนะเมื่อแห้งปัจจุบันมีสองกลิ่นนะอุ่นและเย็นอุ่นเหมาะการทำงานอยู่บ้านอยู่ที่ร่มเย็นเหมาะการทำกิจกรรมนอกบ้านเล่นกีฬาทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้มีจุดมุ่งหมายเหมือนกันนั่นคือทำความสะอาดน้องไข่ของเราท้ายเดือนนี้มีโปรโมชั่นลดราคานะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เครื่องเล็มเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทส่วน cleanser เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทตอนนี้การันตียอดขายอันดับหนึ่งนะครับใครสนใจอยากสั่งซื้อระวังของปลอมไว้ก่อนเลยอย่างแรกร้านเขาไม่มีตัวแทนจำหน่ายหนึ่งในลิงก์ซื้อของแท้จะอยู่ใน description และคอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะจ๊ะคลิป สาม เอ็ม นี่ผลิตภัณฑ์เล็มเหมือนกันไหมเนี่ย
โกนไปเลยได้ถึงสามหมอยด้วยกัน
<laughs>
<laughs> ของกูนะ ทำการดึงแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยกรีดที่
ว้าว
จอร์จอย่าใช้คำว่ากรีดจอร์จ อย่าใช้คำว่ากรีด
<laughs>
รู้ไหมครับจอร์จไปโกนกับใคร
<laughs>
เนี่ย
โกนขนน้องสาวเหรอ
คนน้องสาวนี่หัวโล้นแล้วตอนนี้
เขียว <laughs> ไปแกล้งทำไม
ตอบ
แต่ละคำที่มาจากตัว
<chuckles>
อาโมโดนตอกนี่คืออะไรครับ
ฮะ
เน้นตอกเสาเข็มไม่วีเค
แน่นอนอะไรกัน
โดนตอก
อันนี้ไม่น่าใช่นะ
คนคนสระแก้วชอบตอกนะครับ
ยสตน เออเนี่ยยสตนการจอมพลัง
ตอกจอม
ใส่โล่ไป
ยืนสู้ตลอดแนวเนี่ย เออ แล้วเคยไปยสตนมา
ไอ้เหี้ยกูกูไม่มีแรงขำต่อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะปรินิพพานเหรอ
เออกูกำลังจะทักเลยว่าเป็นนิพพาน เมีย ชุดเมียคานเยเวส
<laughs>
เมียเจอ My Hero Academy ซีซั่นแปดคืออะไรวะไอ้เหี้ยมันไม่มีไม่มีสระอีเลย
เมียไงอะคาเดเมียไง
อ๋อ Academia อ๋อ เมียอนุทิน
เมีย
ทำไมคนอยากเห็นเมียอนุทินวะ ลองคนใต้ดู
ใต้เนี่ยไฟใต้ไข่เนี่ย
ชาว
ทุกคนมีไฟใต้ไข่
จอร์จมีไหม
กูส่องแป๊บ
ไอ้เหี้ย
เขาไปเขาไปดูคอนเทนต์อะไรมาวะมาเอาตัด
<chuckles>
คุณรู้ไหมครับผู้ชายทุกคนมีมีไฟใต้ไข่อะไรอย่างเงี้ย
ฮิวด้วยนะ
พระพุทธเจ้าคนใต้เป็นคนเติมพระพุทธเจ้า แดก เมาเกินแขกแดกเกินเจ้าภาพ
หมูหันถนัดแดกโดนแดกนะโก้อีสานพาแดกแดกดึกมาร์กไม่แดกอ้าว
ซื้อของ
ทำไมเราจะ search ว่าหมาไม่แดกวะ
อ๋ออาจจะเจอแบบร้านไม่อร่อยป่ะโปรตีน
หอย
อ๋อ
พายุหอยหมีหอยดองทำมาจากหอยอะไรเออว่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเอาอะไรมาดอง
บารมีหอย
ไอ้เหี้ยผวนยังไงก็เหี้ยอยู่ดี
เออ ลิงนี่ลิงลิงลิงเฮ้ยอันดับ search อันดับหนึ่งไม่ใช่ลพบุรีป่ะ
แสดงว่าไล่ออกจากลพบุรีแล้วไปอยู่ไทยแล้วจังหวัดมันติดติดกันไงมันใกล้ๆกันอะ
เออ ลิงสายลับเอาแล้วไงเราเราเรารู้เรื่องลับของรัฐบาลแล้วหรือยัง
เหี้ย
ลอง search คู่จิ้นเฉยๆมันจะมีคู่ไหนให้จิ้นบ้างอ่า
คู่จิ้นพันตรียศทหาร
ไปจิ้นหรือไปจิ้ม
อันนี้ต้องถามคนอยู่ในรั้ว
อ่ะลองเป็ดความลับของลูกเป็ดขี้เหร่แม่งพกปืน แม่งพกปืน
ไอ้เหี้ยอินฮูด
แม่งแบบคนแม่งคนคอน
สายสาย
สายการบินสายรถไฟฟ้าสายรหัสเทวดานี่คืออะไรวะ
<laughs> ติดต่อเบื้องบนได้เลย
ไอ้เหี้ยเรามีสายยางสายอะไรแม่งไข้หวัดใหญ่ เนี่ยกูแบบกูไม่เข้าใจเลย แอบแอบแอบ
สกลนครแอบทำอะไรกันเลย
เธอเป็นคนแอบทำอะไรกัน
แอบอาบน้ำ แอบทำไมวะ
แอบพี่น้องเขยทำอะไรเอ่ย
แอบอาบน้ำอะ
เมียชาวบ้าน
เพลงเพลงเพลง
<laughs>
ไม่มีตัวเหี้ยมากัดกู
แอบเอา
อ้าว
กูกำลังนั่งดูแอบแอบไอ้เหี้ยกูดูตัวเหี้ยกัด
อ๋อตัวเฮียแอบมากัดแหละ
คือนั่งคอมตัวนี้คือตัวเหี้ยเข้าบ้านมึงแดกขามึงเหรอ
<laughs>
อะไรนะแตกใช่ไหมอย่างแรกเลยโอ้โห
โอ้โหอันขวา
กูต้องเซ็นเซอร์เลย
โอ้ไม่ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
มันคือเว็บพนันนะครับมันคือเว็บพนันแตกดีจริงๆ
โอ้โหขี้
<laughs>
<laughs> แม่เจ้า
อ๋อ
แล้ว search เยอะอันดับอันดับที่สี่เลยนะ คนเยอะเหมือนกันนะ
เวลาเอาอาหารออกจากตู้เย็นนะครับ ให้อุ่นก่อนนะ ถ้าเป็นอาหารที่อุ่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจอแสดงปรัชญาว่ะอมดิอ่ะอมเวนอมมหาศึกอสูรออกไปอมโมเว
เออไม่งั้นไม่งั้น
อ๋อ
นอม
เวอม
เวนนะอม <chuckles>
อ่ะนักเรียนนักเรียน
เรียน
คลิปนักเรียนนี่คืออะไร
กินนักเรียนเต้นแบบซ้อมเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
นักเรียน วี เค นี่คืออะไร
เออนักเรียนเขาเล่นโซเชียลมีเดีย
โอ้ยเทปทุกอันเลยอ่ะ
แก้อะไรกูว่า
<laughs>
หนีดิอ่ะหนีหนี หนี
มาถึงบุรีหนีเลย
ก็ไปก็ตายเปล่าโอ้เศร้าเลย
ไปกันเลยโอ้โห
หนีห้าวแปลว่า
นี่นี่
<laughs>
ทักษิณหนี
ทักษิณหนี
หนีทหารโอ้โหเยอะเหมือนกันนะอันดับสี่แล้วเนี่ยจงหนีไปเนี่ยประโยคคำสั่งซะแล้วไง
หนีไปจงหนีไป ดูหนิงเนี่ย
โอ้
ปาก
ปากหมดลูกอันดับหนึ่งเลยโอ้โห
อ๋อ
อันดับสี่ปากดีอ่ะต่อไป คลิปนี้ได้ไหมครับจอร์จ
ได้ รู้ว่า บ้านต้องมีการตอกเสา เข็ม
ทุกคนมีไฝใต้ไข่ครับผม
<laughs>